ขายร้านอาหารตามสั่ง ใช้ข้าวยี่ห้อไหนดี ผมจะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับร้านอาหารที่ขายอาหารตามสั่งนะครับ แล้วยังไม่รู้ว่าจะใช้ข้าวยี่ห้อไหนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเราจะมีหลักการยังไงในการที่จะเลือกว่าเราควรใช้ข้าวยี่ห้อไหนนะครับ เอาเป็นว่าผมบอกชื่อยี่ห้อไม่ได้นะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีการเลือกซื้อข้าวแบบนี้ เอาไปใช้ดูว่ายี่ห้อไหนแล้วมันตรงกับร้านอาหารของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าเพื่อนๆที่ขายร้านอาหารตามสั่งเนี่ยทำเลที่เพื่อนๆตั้งขายร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเป็นลูกค้าลักษณะยังไงนะครับกำลังการซื้อเขาประมาณไหนนะครับ พอเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูว่าเราควรที่จะใช้ต้นทุนข้าวหอมมะลิเท่าไหร่ ในคลิปตัวนี้เนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับว่าข้าวหอมมะลิต้องใช้ราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ตรงนี้เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูก็ได้ว่ามันมีหลักการยังไงในการเลือกซื้อข้าวหอมมะลิเพื่อที่จะให้ได้ราคาที่พอดีกับตัวเอง ทีนี้พอเพื่อนๆรู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าที่มาซื้อร้านอาหารตามสั่งของเพื่อนๆเนี่ยเขาเป็นลักษณะยังไงมีกำลังซื้อยังไงนะครับเราก็จะมาเลือกแล้วครับว่าได้ต้นทุนและในใจแล้วว่าจะซื้อข้าวหอมมะลิราคาประมาณนี้นะ เราก็จะไปดูแต่ละยี่ห้อแล้วว่ามีลักษณะตรงกับที่เราต้องการไหมนะครับ ผมก็เลยจะมาสอนนะครับว่าวิธีการที่จะเลือกยังไงนะครับ ข้อที่1เราก็จะดูโดยพื้นฐานก่อนนะครับ โดยหลักๆแล้วก็จะดูโดยภาพรวมก่อนว่าข้าวมันสวยไหมนะครับ มีเม็ดดำเป็นจุดๆ มีสิ่งปลอมปนอย่างอื่นหรือเปล่า ตอนที่เราไปเลือกซื้อที่ร้านขายข้าวนะครับ ก็พยายามจับดูได้เลยนะครับว่ายี่ห้อนี้เป็นยังไงนะครับ มีเม็ดเหลืองเข้มไหม พยายามเลือกเม็ดเหลืองเข้มให้น้อยที่สุดนะครับ หรือไม่มีเลยยิ่งดี เพราะว่าเม็ดที่เป็นข้าวหอมมะลิที่เป็นสีเหลืองเข้มเนี่ย คือมันเสียคุณภาพไปแล้ว พอเราไปหุงหรืออะไรเนี่ย มันก็ทานไม่อร่อย ก็พยายามเลือกยี่ห้อที่เขามีน้อยหรือไม่มีเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ต้องดูว่าเพื่อนๆต้องการข้าวที่หุงสุกแล้วเนี่ยสวยไหมนะครับ ถ้าไม่ต้องการสวยมาก เราก็สามารถดูได้ว่าข้าวเนี่ยสามารถปนเมล็ดหักมาได้บ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการข้าวสวยมาก พอหุงสุกแล้วมันก็อาจจะเรียงตัวเป็นเมล็ดบ้าง ไม่เป็นเมล็ดบ้าง อันนี้ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการข้าวที่แบบว่าหุงสุกแล้วเนี่ย แล้วเรียงเมล็ดสวยๆเลยเนี่ย เพิ่มความพรีเมียมเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องดูว่ามันมีข้าวหักเยอะไหม ส่วนที่เป็นเมล็ดหักเยอะเนี่ย ก็ราคาเขาก็จะถูกลงนะครับ ดังนั้นเราก็ค่อยย้อนกลับไปดูว่าต้นทุนเราทำได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ข้อต่อมาก็คือข้าวท้องไข่นะครับ เช่นเดียวกันข้าวท้องไข่เนี่ย ข้างในเมล็ดข้าวนะครับ มันจะมีจุดสีขาวนะครับ เป็นเหมือนสีขาวทึบข้างใน เขาจะเรียกว่าข้าวท้องไข่ พยายามเลือกให้น้อยที่สุดนะครับ ให้มีข้าวท้องไข่น้อยที่สุด เพราะว่าถ้ามีข้าวท้องไข่น้อยแล้ว พอเราหุงสุกแล้วข้าวมันก็จะนุ่มนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีเม็ดท้องไข่เยอะเนี่ย พอหุงสุกแล้วเนี่ย ข้าวมันจะแข็งขึ้นเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองไปเลือกดูว่ายี่ห้อไหนเป็นลักษณะยังไงนะครับ แต่ว่าพอท้องไข่มันปนมาเยอะนะครับ แน่นอนว่ามันจะตามมาด้วยราคาที่มันถูกลง แต่ว่าถ้าไม่มีท้องไข่เลยหรือท้องไข่น้อยมากเนี่ยแน่นอนนะครับ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้าวท้องไข่นะครับ ต่อมาก็คือพื้นข้าวนะครับ ต้องดูว่าข้าวเนี้ยมาจากไหนนะครับ จากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับ เพื่อนๆก็ค่อยไปเลือกดูว่าข้าวมาจากโซนนี้ เพราะว่าแต่ละโซนไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะหาข้อมูลนะครับว่าโซนนี้เป็นยังไง ถ้าชอบความนุ่มก็อาจจะมาทาง อีสานหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าชอบความปกติก็แล้วแต่เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับ จริงๆผมทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปดูก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับปริมาณอะมิโลสนะครับ ก็คือความเหนียวนุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แน่นอนนะครับ พอเรื่องคุณภาพเรื่องปริมาณอะมิโลสมีส่วนมาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย ราคาแต่ละพื้นที่ก็จะต่างกันอีกเช่นเดียวกัน ทีนี้มันก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความเงาของข้าวนะครับ ความเงาเนี่ยมันก็จะเงามากเงาน้อยหรือไม่เงาเลย แต่ว่าการที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาทำให้เงาเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องความสวยอย่างเดียวนะครับ เมื่อหุงสุกแล้วนะครับ ก็อาจจะแยกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็คือทานเข้าไปแล้วก็เหมือนกันนี่หว่า แต่ด้วยตัวนี้นี่แน่นอนนะครับ พอเราทานเข้าไปแล้วมันลื่นลิ้นมากกว่า เราอาจจะแยกไม่ออก แต่มันจะรู้สึกว่าข้าวนี้อร่อยกว่า หรือว่าถ้าไปทานร้านอาหารนะครับ รู้สึกว่าร้านนี้อร่อยกว่า ทั้งที่มันไม่ต่างกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องความเงาของข้าว ก็เป็นเทคนิคในการเลือกซื้อนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เอาความรู้นี้ที่ผมให้นะครับในการเลือกซื้อข้าวหอมมะลิเนี่ยลองไปเลือกซื้อในตลาดดูนะครับ ถ้าเราเป็นร้านอาหารตามสั่งอยู่แล้วไปเลือกซื้อเลย เราควรเอายี่ห้อไหนนะครับ ก็ตามหัวข้อที่ผมเล่าให้ฟังไป ก็จะได้เลือกข้าวหอมมะลิที่เหมาะกับร้านอาหารตามสั่งของเรา แล้วก็เหมาะกับกลุ่มลูกค้าตรงนั้น ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ